สวัสดีครับวันนี้คอกาแฟนะพ่อใหญ่สั่งซื้อกาแฟมานะฮะ เป็นของขวัญปีใหม่นะ ล่อกันเป็นกล่องๆเลยนะฮะ อ่ะเรามาเปิดดู กาแฟ ชาวดอยนะฮะ กาแฟเชียงใหม่ดอยสุเทพเลยนะฮะ ปึ๊บ ชุบ ชุบเขาห่อมายังไงนะ อ๋อมี สองแพ็คนะฮะ มีสองแพ็ค มีสองแพ็คนะฮะ คั่วบด โอ้โหกลิ่นออกมาเลยนะฮะ กลิ่นนี้ออกเลยนะฮะ ขนาดยังไม่ โอ้โหกลิ่นออกมาเลยนะฮะ กลิ่นหอมมากเลยนะฮะ ถุงละครึ่งกิโลนะ กินคนเดียวนี่กินกันเป็นปีเลยนะ <laughs> ก็อายุวันหมดอายุอย่างเงี้ย มันคั่วละเอียด อ๋อนี่วันหมดอายุเลยเนี่ยน่าจะใช่นะเนี่ย67ใช่ป่ะหรือวันผลิต26 12 67วันผลิต26 12 67อ๋อน่าจะเป็นวันผลิตนะฮะ ถ้าเป็นวันหมดอายุก็หมดอายุแล้วนะ26 12 67นะฮะอายุก็ประมาณ5 เดือน 6 เดือนนะต้องใส่ช่องฟิตเอาไว้ ถึงจะอยู่ได้ประมาณสัก ปีหนึ่งนะฮะ ก็โอเคนะฮะ พ่อใหญ่ก็จะเอาใส่อย่างนี้ไว้นะฮะ เอาใส่ทีละน้อยนะฮะ เขาเปิดยังไงเนี่ยก็มีที่เปิดหรือเปล่าเนี่ย เขามีอะไรเนี่ย อ๋อนี่ที่ฉีกนั่นมีที่ฉีกนะฮะ มีที่ฉีกให้เราฉีกแล้วเราก็ มีที่ฉีกนะเราก็ฉีก ฉีกแค่นี้พอนะฮะ เราจะไม่ฉีกเยอะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะฮะ ต้องกินไม่ทันนะฮะ โอ้โหกลิ่นนี่มาก่อนเลยนะฮะ กลิ่นแน่นอนเลยนะกลิ่น นะ เราก็อาจจะเทลงมานะฮะ ต่อไปไปไหนเราก็ต้องพกกาแฟไปด้วยนะ เยอะขนาดนี้ โอ้โหกลิ่นหอมมากนะฮะ ใช้มีดกรรไกรตัดเลยนะฮะ ใช้มีดกรรไกรตัดเลยนะฮะรูมันจะเล็กไปนะฮะ กลิ่นรันจวนใจเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะกินประมาณเนี้ยประมาณนี้จะกินได้เท่าไหร่นะ นะฮะ โอ้โหกลิ่นนะฮะ กลิ่นหอมมากเลย นี่นะเราก็ใส่ปิดฝาไว้ นะฮะต้มทีละน้ำทีละ2 ลิตรนะฮะ กินกาแฟแบบอ่อนๆนะฮะ โอ้โหหอมจริงๆครับหอมมากหอมมากปิดกัน